ทำอาหารเป็นไหม
เอ่อพอได้ครับ
งั้นช่วยมาเป็นลูกมือให้หน่อย จะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น
เอ่อได้ครับคุณไป ถ้างั้นเอ่อนอตกับ คุณทิมตามสบายเลยนะครับ
เรียกพี่ก็ได้ อุ้ย
พี่ทิม
น้องยู
ครับเชิญครับไป
พี่ยูสู้
เฮียทิมว่า ปล่อยแบบนี้จะโอเคไหมอ่ะ
เฮว่าน่าจะได้แหละ นอนเข้าไปช่วยไหมล่ะเผื่อสถานการณ์มันจะดีขึ้นอ่ะ
ไปนะ มามามา น้องอยากทำอาหารพอดีเลย
จัดการเลย
วันนี้ก็จะมาขออนุญาตขอน้องไป๋ให้ตาทิมอย่างเป็นทางการนะคะ
เสีย
ที่รัก
ครับ
เป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ อ๋อโอ้ เสียโอ้โห อยู่นี่เก่งหลายอย่างมากเลยที่รัก
เหรอ
โอ้ใช่ใช่ใช่ที่รักที่รักมาดูนี่สินี่ดูสินี่ดูสิเนี่ยแชมป์งัดข้อ
ไหนอะ
ประถมสาม
พี่โยแข่งงัดข้อตั้งแต่ประถมเลยเหรอ
อืมใช่
โอ้ อืม
ใครเขากดออดบ้านตัวเองกัน
ที่รัก
ครับ โอ้ยเขาปวดฉี่อะที่รักเดี๋ยวเขามานะเขาขอไปฉี่ก่อนไม่ไหวแล้วอ่ะ ขนลุกไปหมดเลยอะที่รักโอ้ย